ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่น R15 สีใหม่ของปี 2024 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2567 มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Born to be one เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง มี 2 รุ่นย่อยประกอบด้วย R15 Connected เปิดราคา 118,000 บาท มี 3 สี น้ำเงิน ดำ และเทา ส่วนรุ่น R15M Connected ABS เปิดราคา 138,700 บาท มีสีเดียวก็คือสีดำเทา ที่ได้รับการถ่ายทอด DNA มาจากรุ่นพี่ YZF R1M ซึ่งรุ่นนี้จะมีจุดเด่นพิเศษก็คือ ติดตั้ง Quick Shifter สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นโดยไม่ต้องกำคลัตช์ 2. Traction Control ที่เปิดปิดได้ สามารถป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง และ 3. ระบบเบรก ABS 2 Channel ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะเบรกอย่างรุนแรง หรือขณะเบรกบนทางลื่น ล่าสุดบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดได้ตอกย้ำความเร้าใจครั้งใหม่ ให้ทุกจังหวะเต้นของหัวใจเร่งไปให้ถึงขีดสุดกับ R15 สีใหม่ ที่ให้ความเท่ดุดัน สปอร์ตในทุกองศา มาพร้อมกับ Aerodynamic Design เอกลักษณ์เฉพาะจากตระกูล R Series R15 และ R15M โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ 155 cc 4 วาล์วพร้อมด้วยวาล์วแปรผัน VVA ทำงานตั้งแต่ 7,400 รอบต่อนาทีขึ้นไป ให้กำลังสูงสุด 19.3 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 14.7 นิวตันเมตร ที่ 8,500 รอบต่อนาที มี Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full LCD แสดงผล Street Mode และ Track Mode เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วย Yamaha Y Connect Application มี shift light ที่ 6,000 รอบต่อนาทีเป็น standard แต่สามารถปรับตั้งได้จนถึง 13,000 รอบต่อนาที ระบบไฟ LED รอบคัน โดยไฟหน้าเป็นแบบ Mono Focus LED ให้ความเป็นสปอร์ตที่ดุดัน สว่างชัดทุกการขับขี่ ปุ่มสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ ออกแบบดีไซน์เช่นเดียวกับรถบิ๊กไบค์เบาะนั่งลวดลายคาร์บอนไฟเบอร์ ให้ความเป็นสปอร์ตที่เฉียบคม แผงคอบนหรือ triple cam แบบเซาะร่อง สไตล์ racing เช่นเดียวกับ YZR M1 จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบก็คือ การออกแบบ Upside Down ที่บ่งบอกถึงความเป็นสุดยอดของรถสปอร์ตในขนาด 155 ซีซีสำหรับรุ่น R15M Connected ABS ก็จะมีการเพิ่มระบบเบรก ABS แบบ 2 Channel เข้าไป ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ และเพิ่มความมันความสะใจด้วยระบบ Quick Shifter ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นโดยไม่ต้องกำคลัตช์ ช่วยให้การส่งกำลังหรือว่าการต่อเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น และรอบตกน้อยที่สุด นอกจากนี้แล้วยังมีระบบ Traction Control System ที่สามารถเปิดปิดได้ ช่วยป้องกันล้อหลังไม่ให้เกิดการลื่นไถล เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha R15 Born to be One เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่งครับ